เขากำลังตกอยู่ใต้แรงกดดันมหาศาลมันอาจใช่ที่ฟุตบอลเป็นกีฬาที่เกี่ยวเนื่องกับการทำผิดพลาด แต่เมื่อคุณเป็นผู้รักษาประตูและคุณก่อความผิดพลาดที่นำไปสู่การเสียประตู มันก็เป็นเรื่องปกติที่จะถูกวิพากษ์วิจารณ์รอบรั้วปีศาจแดงประจำการเช้าวันที่ 14 เมษายน เริ่มต้นสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนเมษายน ที่ยังคงอบอวลไปด้วยบรรยากาศเทศกาลสงกรานต์ตามประเพณีบ้านเรา กับ1วันหลังเกมแข่งล่าสุดของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่เพิ่งลงทำการแข่งขันพรีเมียร์ลีกนัดที่ 32 ไปมาช่วงคืนที่ผ่านมา กับทริปบุกไปเยือนรังนิวคาสเซิลยูไนเต็ดโดยที่กระแสแรงสุดก่อนเกมจะเริ่มหนีไม่พ้นเรื่องราวความเป็นไปของอังเดโอนาน่าว่าจะถูกรูเบน อโมริม drop ชื่อจาก 11 ตัวจริงหรือไม่หลังก่อความผิดพลาดมาจะเกมเยือนโอลิมปิกลียงขณะที่คำพูดข้างต้นนั้นมาจากรอยคีนอดีตกัปตันทีมปีศาจแดงยุครุ่งเรืองที่แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าสิ่งที่อังเดโอนาน่ากำลังเผชิญอยู่นั้นมันคือเรื่องปกติเมื่อคุณเป็นผู้รักษาประตูก่อความผิดพลาดเกิดขึ้นแล้วมันไม่สามารถจะเลี่ยงได้พร้อมกันนี้รอยคีนยังมองเรื่องของอังเดโอนาน่าเอาไว้2มุมนั่นคือถ้าเกมเมื่อคืนเขาถูก drop ก็อาจเป็นไปได้ในแง่ที่รูเบน อโมริมต้องการให้นายด่านรายนี้ได้พักผ่อนเคลียร์สิ่งต่างๆในหัวให้โล่งเพื่อให้กลับมาทำหน้าที่อีกครั้งในเกมกลางสัปดาห์ที่จะต้อนรับการมาเยือนของโอลิมปิกลียงก็เป็นไปได้ทั้งนั้นที่สำคัญที่รอยคีนย้ำไว้ก็คือสถานการณ์ตอนนี้ในตำแหน่งผู้รักษาประตูมันเป็นหน้าที่ที่คนเป็นผู้จัดการทีมจะต้องตัดสินใจครั้งสำคัญซึ่ง line up 11 ตัวจริงเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ถือว่าสอดรับกับกระแสข่าวลือที่มีออกมาก่อนหน้าเกมจะแข่งหลายชั่วโมงนะครับว่าอังเดโอนาน่าไม่ได้ร่วมเดินทัพไปกับทีมด้วยก่อนที่รายชื่อตัวจริงออกมาจะเป็นอัลไต บายินดีได้ลงเฝ้าเสารวมถึงในรายชื่อสำรองก็เป็นทอมฮีตันเพียงคนเดียวในตำแหน่งผู้รักษาประตูก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าการหายไปของโอนาน่าครั้งนี้จะเป็นการหายไปแล้วไปลับหาทางกลับสู่ทีมไม่ได้เลยหรือไม่เพราะก่อนเกมจะเริ่มไม่นานก็มีกระแสข่าวจากนักข่าวระดับสูงอย่างเดวิดออนซีนที่รายงานไว้ว่าสถานะตอนนี้ของโอนาน่าไม่ชัดเจนแล้วว่าจะเป็นยังไงต่อรวมถึงไม่มีอะไรการันตีว่าจะกลับมาในเกมกับลียงหรือไม่อีกทั้งยังมีกระแสเพิ่มเติมด้วยว่าเอเย่นของโอนาน่าเริ่มมีการมองหาลู่ทางย้ายทีมให้กับผู้เล่นในสังกัดบ้างแล้วส่วนตำแหน่งอื่นมีที่น่าสนใจคือแฮร์รี่อามาร์ดดาวรุ่งได้ออกสตาร์ทเกมพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกประจำการวิงแบ็กฝั่งซ้ายส่วนแนวรับเปลี่ยนจากแฮร์รี่มักไกวร์มาเป็นวิกตอร์ลินเดเลิฟเข้าประจำการกับเลนี่โยโรและนุแซมาซาวีเป็น3เซนเตอร์ส่วนวิงแบ็กขวาใช้ดิโอโกดาโลคู่กลางเปลี่ยนใช้คริสเตียนเอริกเซนแทนคาเซมิโลเข้าคู่กับอูกาเต้ที่ได้เล่นต่อเนื่องในขณะที่คู่10ยังเป็นกานาโชกับบรูโน่ เฟร์นันเดสและมีโจชัวเซิร์กซีได้ยืนค้ำหน้าเป้าเบียร์ลาดมุนฮอยลุนไปนั่งสำรองโดยก่อนเกมยังมีคำพูดที่น่าสนใจจากรูเบน อโมริมเรื่องการมอบโอกาสให้กับบายินดีได้ลงตัวจริงด้วยว่าเขาสมควรได้รับโอกาสเขาทำผลงานได้ดีในบอลถ้วยเขาเล่นในทุกรายการให้สโมสรเราและตอนนี้มันถึงเวลาที่เขาจะได้ลงเล่นในลีกบ้างมันเป็นเรื่องปกติในส่วนของเกมการแข่งขันนิวคาสเซิลในฐานะเจ้าบ้านมีดีกรีแชมป์ลีกคัพครั้งล่าสุดเริ่มต้นเกมได้อย่างมีชีวิตชีวาตามแรงเชียร์ของแฟนๆขณะที่ปีศาจแดงช่วงต้นเกมพยายามที่จะเล่นตามจังหวะและเน้นไปที่เรื่องของการถ่ายเทบอลไม่ให้มีข้อผิดพลาดง่ายๆแต่โดยส่วนใหญ่ของเกมช่วงต้นโอกาสลุ้นเข้าทำจะเป็นฝั่งของนิวคาสเซิลที่ได้น้ำได้เนื้อมากกว่าเพราะของปีศาจแดงใน part เกมบุกจะเน้นในส่วนของการโจมตีช่วงเปลี่ยนผ่านมากกว่าการบิ้วเกมเป็นขั้นตอนขึ้นไป แต่สิ่งที่น่าสนใจคือในส่วนของกระบวนการเคลื่อนที่ของผู้เล่นปีศาจแดงภายใต้ระบบของรูเบน อโมริมนั้น มีสัญญาณที่ดีชัดเจนนะครับว่าพวกเขาทำกันได้ดีขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะจังหวะนาทีที่ 11 บอลจากเอริกเซนฝากที่บรูโน่ต่อให้เซิร์กซีคล้องกลับมาที่บรูโน่และกลับมาที่เซิร์กซีได้จบแบบจังๆแต่ไปติดเซฟนิกโป๊ปออกหลังถือเป็นการลุ้นครั้งแรกของปีศาจแดงที่ใกล้เคียงแถมเป็นจังหวะชิ่งทำเร็วที่สวยงามจากผู้เล่นทั้ง 3 คนของพวกเขาอีกด้วยแต่พอเข้าช่วงนาที 23 กลายเป็นนิวคาสเซิลได้ประตูขึ้นนำไปก่อน จังหวะบอลจากความผิดพลาดหน้าประตูตัวเองของปีศาจแดงส่งให้นิวคาสเซิลได้บอลกลับไปบุกต่อ และกลายเป็นอิซักที่คล้องบอลต่อให้โตนาลี่ทำประตูให้เจ้าถิ่นออกนำไปก่อน 1-0 จุดน่าสังเกตคือเกมของปีศาจแดงยิ่งเล่นยิ่ง drop ลงไปจนถูกเจ้าถิ่นกดดันต่อเนื่องรวมไปถึงจังหวะการเล่นที่ไม่สามารถต่อบอลขึ้นเกมมาได้จนนิวคาสเซิลเองก็เริ่มที่จะปล่อยของในการขึงเกมในแดนทำให้ผู้เล่นปีศาจแดงแกะบอลออกจากแดนตัวเองได้ลำบากทว่านาที 36 จังหวะสวนกลับของปีศาจแดงดาโลสบช่องจ่ายให้กานาโชเข้าเขตโทษไปยิงผ่านนิกโป๊ปตีเสมอทีมเป็น 1-1 ซึ่งถือเป็นประตูที่ช่วยให้ปีศาจแดงกลับมาสู่เกมได้เร็วจากโอกาสที่ไม่ได้มีมากนักครึ่งแรกจบกันที่สกอร์เท่ากัน 1-1 กับเกมที่นิวคาสเซิลเล่นบอลกันได้เยอะกว่าแต่ปีศาจแดงใช้โอกาสที่มีไม่เปลืองกับการขึ้นเกมฝั่งขวาที่ 45 นาทีแรกดาโลถือว่าเล่นได้เข้าฟอร์มและมีการประสานงานที่ดีกับกานาโชที่เล่นหมายเลข 10 ฝั่งขวาได้บ่อยครั้งทว่าครึ่งเวลาหลังยังไม่ถึง 5 นาทีดีนิวคาสเซิลได้ประตูออกนำอีกครั้งจากบอลขึ้นเกมฝั่งซ้ายป่าเลียดเข้ากรอบเขตโทษบอลผ่านขวาไปที่เมอร์ฟี่ตบเข้ากลางให้บานชาร์จจดจอส่งให้เจ้าถิ่นนำเป็น 2-1 ขณะเดียวกันหลังจากเสียลูกที่ 2 แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดยังเจอข่าวร้ายเมื่อโจชัวเซิร์กซีมีอาการบาดเจ็บในแบบที่ทีมสตาฟต้องมาหิ้วปีกประคองออกจากสนามและเป็นการแก้เกมของรูเบน อโมริมโดยการส่งฮอยลุนลงมาแทนพร้อมกับอีกการเปลี่ยนตัวก็คือการเอากานาโชออกและส่งดอกูลงมาพร้อมกับเมสันเมาท์ที่ลงมาแทนแฮร์รี่อามาร์ซึ่งการเปลี่ยนตัวเร็ว 3 คนตั้งแต่ยังไม่เข้า 60 นาทีนี้ก็ถือว่าชัดเจนนะครับว่ารูเบน อโมริมเองก็ต้องบริหารจัดการสภาพร่างกายผู้เล่นไม่ให้เสี่ยงกับการบาดเจ็บหรือล้าก่อนลุยเกมสำคัญในช่วงกลางสัปดาห์ไปด้วยแต่จากนั้นนาที 64 นิวคาสเซิลหนีห่างเป็น 3-1 จากการลุยของฮาวิบานที่หลุดไปถึงเขตโทษแบบที่ผู้เล่นปีศาจแดงเอาไม่อยู่ก่อนตะบันสวนทางไปยินดีเข้าไปต้องบอกว่าเกมของแมนยูไนเต็ดเล่นกันไม่ต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะจังหวะบอลจากแดนหลังที่แกะขึ้นหน้ากันได้ค่อนข้างลำบากและมักถูกบีบพื้นที่ให้เล่นบอลยาวแบบจวนตัวมากกว่าที่จะมีพื้นที่ให้คิดอันเป็นผลจากการที่ผู้เล่นนิวคาสเซิลพยายามบีบเร็วตลอดเวลาและนำไปสู่ประตูที่ 4 ของเจ้าถิ่นในช่วงนาที 76 จากบรูโน่ กิมมาไลท์อันเกิดจากความผิดพลาดของอัลไตบิยินดีที่เปิดบอลไม่โด่งพอจนถูกคู่แข่งมงดักก่อนบอลมาเข้าทางปืนของกิมมาไลท์ส่งให้นิวคาสเซิลนำ 4-1 เกมหลังจากนั้นก็แทบไม่ได้มีไฮไลท์น่าตื่นเต้นอะไรอีกแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งคือเกมขาดด้วยกับอีกส่วนคือผู้เล่นแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเองก็เหมือนเล่นกันไม่ขึ้น หรือถ้ามองในแง่ดีก็คือใจลอยไปอยู่ที่เกมหน้ากันหมดแล้วทว่าความจริงข้อหนึ่งที่ไม่อาจปฏิเสธได้หรือมองข้ามได้ก็คือกระบวนการเกมรับของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่มีปัญหา เคยเป็นมาอย่างไรก็ยังคงมีเห็นอยู่ตลอด อย่างเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาพอถูกนิวคาสเซิลใช้พลังงานในการบี้แดนบนแบบถึงตัวเร็ว ก็ทำให้เห็นเลยว่าปีศาจแดงยังคงมีปัญหาเรื่องการแกะบอลพลิกไปเล่นที่ทำกันไม่ได้เลย จนส่งให้กระแสเกมออกมาเป็นนิวคาสเซิลที่ได้รีไซเคิลจังหวะบอลแถวๆกลางสนามเยื้องเข้าไปในแดนของปีศาจแดงอยู่เป็นส่วนใหญ่ สุดท้ายปีศาจแดงก็แพ้ไปตามระเบียบครับ เพราะเกมโดยรวมคือสู้นิวคาสเซิลไม่ได้ ไม่ต้องนับเรื่องความกระหายที่นิวคาสเซิลแสดงออกมาเห็นชัดกว่า ในตารางคะแนนปีศาจแดงหล่นไปอยู่ที่ 14 กับ 38 คะแนนเท่ากับเอเวอร์ตัน แต่ลูกได้เสียติดลบมากกว่าทีมทอฟฟี่ นอกจากจะแพ้แล้วการตัดสินใจของรูเบน อมริมยังถูกมองว่าจัดตัวลักลั่นจนเกิดความเสียหาย ในส่วนของสภาพร่างกายผู้เล่นอีกต่างหากนะครับ จากการที่โจชัวเซิร์กซีบาดเจ็บแฮมสตริงและยังไม่ชัวร์ว่ากลางสัปดาห์นี้จะมีส่วนร่วมได้หรือไม่ไหนจากการใช้งานบรูโน่ เฟร์นันเดสไปร่วม 82 นาที ในแบบที่ไม่ได้อะไรเลย นอกจากผลาญพลังงานของกัปตันคนสำคัญรายนี้ไปเปล่าๆ แน่นอนว่ารวมถึงนุสไซมาสวีคนหนึ่งที่ก็ถูกใช้งานต่อเนื่องมากเกินไป กว่าจะถูกเปลี่ยนออกก็ปาเข้าไปนาที 78 ที่เกมขาดไปแล้ว ขณะเดียวกันรูเบน อมริมกับสัมภาษณ์หลังเกมก็เหมือนยอมรับแบบจำนนไกลๆว่า ปกติมันก็ยากอยู่แล้วกับการจะบุกมาปักธงชัยเหนือทีมที่เป็นทีมชั้นนำทีมหนึ่งอย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและมีวรรคสำคัญต่อเนื่องที่บอกว่า และพอเราก่อความผิดพลาดที่นำไปสู่การได้ประตูของอีกฝ่ายมันก็ยิ่งยากขึ้นไปอีกสำหรับเราขณะเดียวกันกับ 4 ประตูที่เสียไป หากจะหาแพ้ตามสมัยนิยม ก็คงกล่าวโทษบายินดีได้แค่ลูกที่ 4 ที่เขาเตะบอลเปิดออกไปเข้าทางคู่แข่งจนถูกยิงสวนแค่จังหวะเดียวเท่านั้น ส่วน 3 ประตูก่อนหน้ามันคือการเสียประตูในแบบที่กระบวนการเกมรับสมควรต้องถูกตำหนิมากกว่า เพราะเป็น 3 ลูกในแบบที่ต่อให้เอาประตูมือดีมาจากไหนก็คงปัดป้องได้ลำบาก ที่สุดแล้วตำแหน่งผู้รักษาประตูตัดเกรดผลงานความแน่นอนจากมือ 1 มือ 2 ของทีมแล้ว ถือเป็นการบ้านที่น่าร้อนนี้ ถ้าทีมมีงบลงทุนเหลือมากพอ ยังไงก็มีแนวโน้มต้องหาคนใหม่เข้ามายืนมือหนึ่งนะครับ และใครคนใดคนหนึ่งระหว่างโอนาน่าหรือบายินดีอาจต้องแยกย้ายออกไป ส่วนคนที่อยู่ก็ต้องเป็นมือ 2 แทน ย้อนกลับไปที่รูเบน อโมริมเจ้าตัวเองก็ดูจะไม่อีหนังขังขอบใดๆกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากการแพ้เกมนี้นะครับ โดยกล่าวว่าทุกคนจะพูดอะไรก็ได้ที่พวกเขาต้องการ เพราะอันดับในตารางคะแนนมันเป็นคำตอบทุกอย่าง ส่วนที่ยากที่สุดของงานนี้คือการพ่ายแพ้ แต่เอาเป็นว่าเรามาพุ่งโฟกัสไปที่เกมวันพฤหัสดีกว่า ทุกความผิดพลาดที่เราก่อให้เกิดขึ้นในเกมนี้ จะต้องไม่เกิดขึ้นในเกมกลางสัปดาห์ ขณะที่บรูโน่ เฟร์นันเดสเองก็กล่าวหลังจบเกมว่าแทบทุกประตูที่เสียให้กับนิวคาสเซิลไปในเกมนี้มันเรียกว่าเป็นความผิดพลาดแทบทั้งสิ้น ไม่ต่างอะไรกับการถวายพลาดโอกาสทำประตูให้กับคู่แข่ง โดยบรูโน่บอกว่าเราเสียประตูไปหลายลูก ครึ่งแรกเราทำได้ดี และมีบางช่วงเวลาที่สำคัญแต่ครึ่งหลังเราเล่นไม่ดีเท่าที่ควร เราฝ่าลายเกมรับของคู่แข่งไม่ได้ ชัดเจนว่าเราทำได้ไม่ดีพอ และประตูที่เสียไป โดยมากก็มาจากความผิดพลาดของเราเองปิดท้ายที่รอยคีนที่กระจัดชุดใหญ่ไปไม่น้อยกับการเห็นทีมแพ้เกมลีกเป็นนัดที่ 14 ของฤดูกาลนี้พร้อมชี้ว่า จริงๆ แล้วก็ไม่มีใครหรอกที่ชอบการพ่ายแพ้ทว่าแพ้แบบไหนแพ้อย่างไรนั่นต่างหากที่คือคำถามชวนสงสัยต่อกลุ่มผู้เล่นของปีศาจแดง โดยรอยคีนกล่าวว่า ไม่มีใครชอบความพ่ายแพ้ แต่บางครั้งมันคือเรื่องคุณแพ้แบบไหนต่างหาก พวกเขาแพ้เกมลีกไป 14 เกมแล้ว สิ่งที่ผมเห็นคือ พวกเขาหลายคนยังใหม่กับพรีเมียร์ลีก และตัวกุนซือก็ยังใหม่กับลีกแห่งนี้ไปด้วย สุดท้ายแล้วก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่แฟนบอลปีศาจแดงรู้สึกแปลกใหม่อะไรกับความพ่ายแพ้ที่เกิดขึ้น เพราะนี่คือฤดูกาลที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดสะกดคำคำนี้บ่อยครั้งเหลือเกิน จนชาชินกันไปแล้ว แต่มันก็เป็นอย่างที่รอยคีนบอกนั่นแหละครับ ไม่มีใครชอบหรอกที่แพ้ และถึงแม้จะแพ้ แฟนบอลก็พร้อมเข้าใจว่ากีฬามันมีแพ้มีชนะได้ทว่ารายละเอียดของการพ่ายแพ้แต่ละครั้งนั้นต่างหากที่มันสะท้อนให้เห็นว่าฤดูกาล 2024-25 นี้มันคือฤดูกาลที่ปีศาจแดงไม่ได้แก้ปัญหาอะไรเลย การพ่ายแพ้ในแบบย่ำเท้าอยู่กับที่นี่ต่างหากครับที่มันน่าหดหู่มากกว่าการแพ้เกมแข่งปกติทั่วไป และความหวังเดียวก็คือวันพฤหัสนี้ที่รูเบน อโมริมและลูกทีม จะต้องสำเนียกว่ามันคือรายการเดียวแล้วที่เป็นเหมือนเส้นด้ายความหวัง ให้แฟนบอลยังมีอะไรให้ลุ้นต่อกับฤดูกาลที่ยังเหลืออยู่ ถ้าวันพฤหัสบดีนี้เกิดพังคาบ้านจนตกรอบขึ้นมา เดือนกว่าๆหลังจากนี้ยังไม่จบฤดูกาลก็คงเหมือนจบล่วงหน้าไปแล้วนั่นเองแหละครับ